คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
มาฮะก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Lucky Neko งบ ห้าพัน วันนี้เราจะมาจัด feature แบบ ห้าพัน เลยอ่ะ มีเท่าไหร่ใส่ไม่ยั้งคุณผู้ชมคลิปนี้ จะมาซื้ออย่างเดียว bet ห้าสิบแม่ง สามพันเจ็ดร้อย อ่า bet หกสิบ สี่พันห้าร้อย แสดงว่าเจ็ดสิบใช่ไหมถึงจะ ห้าพัน ไม่ได้ว่ะ ห้าพันสองร้อย ต้องลงมาเล่นที่หกสิบว่ะ สี่พันห้าร้อยคุณผู้ชม พุทโธธัมโมสังโฆว่ะ ไป Let's go Let's go มาด้วยความฮึกเหิมคุณผู้ชมไม้เดียว ปังหรือไม่คุณผู้ชม จะรอดหรือจะตาย มา ใครที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคุณผู้ชม โอ้โห โคตรเสียวเลยว่ะไม้นี้ แบบออกตัวแรงจัด มาคูณสิบหกฮะ คูณนี่พอแล้วก็ได้นะ มันเหลืออยู่แค่ห้าหมุนเท่านั้นเองคุณผู้ชม หมุนแล้วไหลไหลไป ไหลยาวจัด สำหรับกิจกรรมนี้ใครไม่รู้ว่ารับยังไงหรือว่าอะไรยังไงคุณผู้ชมดูใต้คลิปได้จ้ะเพราะว่าพี่เหมียวทำคลิปแยกไว้แล้วอธิบายเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ใครที่ไม่อยากพลาด อ่าโค้ดใหม่ๆแล้วก็ฝากกดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยคุณผู้ชมจะดีมากแล้วมีเคมีเจมีใบพัดมีโอ้ข้าวปั้นหน้าปลาดิบ ใช่เปล่าวะ ซูชิซูชิก็ไม่ใช่อะไรเนี่ยข้าวปั้นสลายเฮียลืมชื่อ โอ้คอมโบนี้ สามพันยี่สิบ ได้แค่ทุนคืนคุณผู้ชม แล้วเหลืออยู่ สองสมุนเองอะ น่าจะอาถรรพ์หรือเปล่าอาถรรพ์สามหมุนสุดท้ายหรือเปล่า ไม่นะยังมีเจอยู่และช่องสอง มีหรือเปล่าข้าวปั้นสาลายเรียบร้อยไงหนึ่งร้อยคูณยี่สิบกว่ายี่สิบห้าป่ะ เอาจัด เอาจัด แล้วขึ้นมาหมื่นเลยอะ แบบนี้มีต่ออีกสักหน่อยคุณผู้ชม โอ้โหคอมโบนี้ สี่พันหกร้อย ว่ะเอาจัด คูณยี่สิบแปดนะยังหนักเลยดอกสุดท้ายไม่ได้ว่ะ แหม่ปิดฉากไม่ค่อยสวยเลยแต่ยังดีนะที่ ถ้าไม่มีไอ้อะไรนะเขาเรียก ไอ้หน้าสลายอ่ะ ก็ปั้นสลายอ่ะ แม่งแบบซวยเลยอ่ะ แต่ดีอยู่ที่มีให้คุณผู้ชม มา เบ็ดร้อยเลยแล้วกัน ดูว่าจะอาถรรพ์มาเอาสักร้อยยี่สิบแล้วกันเดี๋ยวแม่งอาถรรพ์เบ็ดร้อยว่ะ มาสิบหมุนดูก่อนแล้วกันคุณผู้ชม ลองเชิงดูไปก่อน ขอกดไปอีกสักพักแล้วกัน แต่จริงๆก็อยากกลับแล้วนะ เพราะว่ากำไรค่อนข้างโอเคอยู่ตอนนี้ แต่ลองดูก็ไม่เสียหายฮะ โป๊ะโป๊ะโอ้โห มันมันออกมาจากฟีเจอร์แล้วไง เป็นแบบนี้คือ ชินแล้วโอ้โห มีคูณไหม ไม่มี มาคูณสี่ฮะ ไหลปะ ไม่ไหลด้วย ขอแตกนอกอีกสักสักทีแล้วกัน โอ้ยเอเต็มกราฟคูณสอง เอาจัด เดี๋ยวจะกดให้มันเหลือสักหมื่นถ้วนแล้วกันคุณผู้ชมครับถ้าไม่ได้อะไรก็พอกับที่กำไร ห้าพัน แล้วกันวันนี้ ดีกว่าไม่ได้อะไร เพราะมันออกจากฟีเจอร์มาแล้วไงแต่ค่อนข้างโหดอยู่นะ ช่วงนี้ พี จี นี่กำไร สี่ห้าพัน ก็ถือว่าโหดแล้ว เจ็ดร้อยว่ะ โหแมวมาอยู่คูณสี่ยังยื้อนะ ยังยื้ออยู่ เอาเป็นว่ากลับที่ กำไร ห้าพัน แล้วกันพอคลิปนี้ ลองเสี่ยงเล่นดูเบ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบ พี่เฉย เผื่อโหดคุณผู้ชม แจกแหละคลิปนี้ประมาณนี้พอคุณผู้ชม ไปน่าจะ ปิดฉากแล้วอย่างสวยงามได้อยู่กำไรไม่ไม่ถือว่าน่าเกลียดมาก ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยส่วนกิจกรรมก็อย่างที่บอกไปนะใต้คลิปคุณผู้ชมใครที่ไม่รู้ว่ารับยังไงอะไรยังไงเนาะก็ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็กดไลค์กด Subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้ก็ดีคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่เหมียวขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผม